สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot Journey นะคะ วันนี้เป็นคลิป คำพูด จากแฟนเก่า เขามีอะไรอยากจะบอกเราโดยใช้ไพ่ The Hermit Tarot น้อยอันนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนเราเป็นช่องใหม่ อยากมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะสำหรับใครบางคนที่มีปัญหา เรื่องความรักหรือเหงาหรือแบบไม่รู้อะไรจะทำอะไรก็เราก็มาดูคลิป ของช่องนี้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะสับไพ่ก่อนนะคะ The Hermit น้อยน่ารักมากๆ ข้อความจากคนรักเก่า เขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ มาดูกันเลยจ้า มีอะไรอยากจะบอกจ้า หนึ่งไม้อยากพูดคุยติดต่อสื่อสารเข้ามานะ This love scares me นะคะ เขาบอกความรัก ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันทำให้เขาหวาดกลัว I worry about us a lot เขากังวลเรื่องของเราสองคน เรื่องของคุณและเขาค่อนข้างที่จะเยอะขอโทษค่ะ <coughs> เสียงแหบแล้วทีเดียวเชียว Gossip only hurts more นะคะ การพูดนินทา การพูดถึงในวงสังคมเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะI think so yes ตัวคุณเองตอบรับเขาหรือเปล่าว่าใช่ คนที่พูดถึง แบบเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ย คุณสองคนเนี่ยต่างรู้สึกเหมือนกันก็คือแบบ จะมาพูดเรื่องฉันทำไม มันเจ็บอยู่นะ หยุดพูดดิ อะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูเพิ่มเลยค่ะ ข้อความจากเขาถึงคุณ I'm afraid to talk to you เขา กลัวที่จะคุยกับคุณเกรงใจหรือมีอารมณ์ประมาณแบบว่า ไม่กล้าที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ Light ขอแสงนำทางขอ signal ขอสัญญาณให้เขาหน่อยได้ไหมล่ะ I am in so much pain เขาบอกเขาเจ็บปวดเหลือเกินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา คุณสองคนคงมีดราม่า มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแน่ๆเลย I want you เขาบอกว่าเขาต้องการคุณนะคะWill you choose me เขาถามคุณว่าคุณจะเลือกเขาไหม มีการแบบว่าถามแล้วนะว่าจะเลือกกันหรือเปล่า ถ้าคุณต้องเลือก ผู้อ่านมองว่านะคะ ตัวคุณน่ะชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณเลือกหรือไม่เลือกหรืออะไร ตอนนี้มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆ มันอาจจะผ่านไปแล้ว แล้วนี่ก็คือข้อความจากเขาถึงคุณ นะคะ Wait นี่ไง ใต้สำรับบอกว่าให้รอ เธอรอฉันหน่อยได้ไหมล่ะ แล้วเขาก็บอกอีกว่า คิดก่อนทำนะคะ ให้คุณคิดก่อนที่จะแสดงออกมาจะ action ออกมานะคะ ขออีก 3 ใบค่ะ I want to get you drunk เขาอยากให้คุณเมามีความ 18 บวกเข้ามา ทำไมอยากให้เมาล่ะจ๊ะ Happiness is my priority เขาบอกว่าความสุขเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆสำหรับเขาเลยนะคะ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดละค่ะ Let me hold you เขาบอกว่า ให้เขากอดคุณได้ไหม คงคิดถึงคุณแหละ ดูจากลักษณะแล้วนะคะ คนคนนี้อาจจะแบบไม่กล้าที่จะเข้าหา ไม่กล้าที่จะพูดคุยหรือเริ่มต้นที่จะแบบสื่อสารกับคุณ เพราะเขาค่อนข้างที่จะปิดบังความรู้สึกของเขาเยอะพอสมควร ทั้งกลัว ทั้งไม่กล้า ทั้งเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ขอสัญญาณจากคุณอีกต่างหาก เขาบอกว่าเขาต้องการคุณ คุณลองไปดู Angels Number เลข 777 888 อะไรแบบนี้นะคะ เผื่อจะเป็นคำตอบให้กับปัญหาหรือสิ่งที่คุณสงสัยในใจคุณก็เป็นได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดี บ๊ายบายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่องน้องใหม่ อ่านไพ่ทาโร่สไตล์เรา ถ้าชอบก็ฝากด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย